เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือลมหายใจ แมนยูสไตล์จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของปีศาจแดงแบบ Exclusive ทั้งวิเคราะห์ก่อนเกม หลังเกม และข่าววงในที่เร้าใจที่สุด หากเลือดในตัวคุณเป็นสีแดง ที่นี่คือบ้านของคุณ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความระทึกในโอลด์แทรฟฟอร์ด
โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่เคยเงียบ แต่ครั้งนี้เดือดกว่าที่เคย ลิซานโดร มาร์ติเนซปะทะคำพูดอดีตตำนานอย่างสโกลส์และบัต นี่คือความไม่เคารพ หรือคือสัญญาณของยุคใหม่ภายใต้คาร์ริค และเบื้องหลังดราม่านี้ โรมาโน่ยืนยัน ผีแดงกำลังขยับครั้งใหญ่ ไปรับชมคลิปนี้กันครับ
ชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขในยุคไมเคิลคาร์ริค แต่ดูเหมือนว่าพายุลูกใหม่กำลังก่อตัวขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เมื่อแนวรับขวัญใจแฟนบอลอย่างลิซานโดร มาร์ติเนซ ออกโรงฉะเดือดกับ 2 ตำนาน Class of 92 อย่างพอล สโกลส์และนิกกี้ บัตต์จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่แบ่งฝั่งแฟนบอลอย่างชัดเจน วันนี้เราจะมาเจาะลึกชนวนเหตุของความบาดหมาง และเสียงสะท้อนจากแฟนบอลที่ส่งไปถึงเหล่าตำนาน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ เริ่มกันที่เรื่องในสนามกันก่อนครับ แฟนผีแดงเพิ่งจะได้ยิ้มแก้มปริกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากที่ไมเคิลคาร์ริคประเดิมคุมทีมนัดแรกในฐานะเฮดโค้ชชั่วคราว ได้อย่างสุดสวย ด้วยการปราบอริร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ไป 2-0 ผลการแข่งขันนี้เป็นการตอบสนองที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่ทีมเพิ่งจะตกรอบ FA คัพด้วยการแพ้ไบรตันมาแบบเจ็บปวด คาร์ริคพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถปลุกใจลูกทีมได้ และตอนนี้เขากลายเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งกุนซือถาวรอย่างเต็มตัวในช่วง 16 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก แต่ในขณะที่กราฟในสนามกำลังพุ่งขึ้น เรื่องนอกสนามกลับกลายเป็นตรงกันข้าม บรรยากาศแห่งความสุขจางหายไปอย่างรวดเร็วครับ เมื่อเกิดกระแสข่าวเชิงลบเกี่ยวกับสโมสร โดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์จากอดีตนักเตะระดับตำนาน รอยคีนเริ่มต้นด้วยการตำหนิทีมงานโค้ชของคาร์ริค แต่ที่หนักกว่านั้นคือกรณีของลิซานโดร มาร์ติเนซ กับนิกกี้ บัตต์และพอล สโกลส์ มีรายงานว่าลิชามีปากเสียงอย่างรุนแรงกับบัตและสโกลส์หลังจากที่เขาถูกวิจารณ์การเล่นอย่างหนักหน่วง ซึ่งพอล สโกลส์ได้ออกมาเปิดเผยผ่านพอดแคสต์ The Good The Bad and the Football ว่าเขาเคยแลกเปลี่ยนข้อความทาง Instagram กับมาร์ติเนส และคำพูดที่ทำให้หลายคนตกใจ คือมาร์ติเนสบอกกับสโกลส์ตรงๆว่า เขาหมดความเคารพในตัวสโกลส์ไปแล้ว สโกลส์กล่าวในรายการว่า เขาไม่พอใจสิ่งที่ผมพูดถึงเขาในอดีต ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไร แต่ในเมื่อเขาออกมาพูดเองแล้ว ผมก็แค่เล่าความจริงให้ฟัง เรื่องนี้ลามไปถึงแพลตฟอร์ม Talking Points ของกลุ่มแฟนบอลแมนยูไนเต็ดครับ ซึ่งส่วนใหญ่ดูเหมือนจะยืนอยู่ข้างนักเตะปัจจุบัน แฟนบอลหลายคนมองว่าพฤติกรรมของสโกลส์และบัตนั้น ไร้สาระและไม่เคารพ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ดุเดือดมากบอกว่าสโกลส์และบัตรู้เรื่องฟุตบอลน้อยจนไม่สามารถเป็นโค้ชได้ ผมกล้าพูดต่อหน้าพวกคุณเลย แต่บอกไว้ก่อนนะ ผมจะไม่ชงชาให้พวกคุณกินแน่นอน นอกจากนี้แฟนบอลชื่อเวนยังเสริมว่า อดีตนักเตะเหล่านี้กำลังกลายเป็นสิ่งรบกวนสมาธิ แทนที่จะเป็นแรงสนับสนุน เขาบอกว่าการวิจารณ์ออกสื่อแบบรุนแรงเกินไป มันทำลายสปิริตทีม ถ้าอยากสอนรุ่นน้อง ควรไปคุยกันเป็นส่วนตัว ไม่ใช่มาป่าวประกาศให้โลกรับรู้ แม้แต่แกรี่เนวิลก็โดนหางเลขไปด้วยครับ โดยแฟนบอลยกกรณีที่เนวิลล้มเหลวในการคุมทีมบาเลนเซีย มาเปรียบเทียบว่า น่าแปลกจังที่คนที่ล้มเหลวในการเป็นผู้จัดการทีม กลับทำเหมือนรู้คำตอบทุกอย่าง แต่พอทำเองกลับทำไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้เปราะบางมากครับ ด้านหนึ่งคือตำนานที่มีสิทธิวิจารณ์ในฐานะนักพากย์เสียงและผู้เชี่ยวชาญ แต่อีกด้านหนึ่งคือนักเตะปัจจุบันที่ต้องการกำลังใจในยุคเปลี่ยนแปลงของคาริก ลิซานโดร มาร์ติเนซคือหัวใจสำคัญของแนวรับ และการที่เขาเลือกจะตัดขาดความเคารพต่อรุ่นพี่ระดับตำนาน ย่อมแสดงให้เห็นถึงความร้าวฉานที่ยากจะประสาน ไมเคิลคาริกจะจัดการกับบรรยากาศที่คุกรุ่นนี้อย่างไร และพอล สโกลส์จะหยุดการจุดประเด็นผ่านสื่อหรือไม่ นี่คือสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ จากประเด็นนี้ผมมีคำถามสำคัญที่อยากถามเพื่อนๆทุกคนครับ ในกรณีนี้คุณเห็นด้วยกับลิซานโดร มาร์ติเนซที่เลือกปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง จนถึงขั้นประกาศหมดความเคารพ หรือคุณคิดว่าพอล สโกลส์ในฐานะรุ่นพี่และตำนาน มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์รุ่นน้องอย่างตรงไปตรงมาเพื่อหวังให้ทีมพัฒนาขึ้น คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ
จากนักเตะที่เกือบถูกลืม สู่หัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงมหากาพย์ของค็อบบี้ ไมนู เพชรเม็ดงามแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เพิ่งพ้นขีดอันตรายจากการถูกปล่อยตัว และกำลังจะกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน สถานการณ์ของไมนูในทีมปีศาจแดงดูจะมืดมนอย่างไม่น่าเชื่อครับ ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม อดีตกุนซือที่เข้ามาพร้อมความคาดหวังสูง แต่เขากลับปฏิบัติกับไมนูอย่างเย็นชา อโมริมแทบไม่ส่งมิดฟิลด์วัย 20 ปีรายนี้ลงสนามเลย โดยอ้างเหตุผลสั้นๆว่าเขายังไม่พร้อม ความเฉยเมยนี้เกือบทำให้ไมนูต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ด้วยซ้ำ แฟนบอลหลายคนถึงกับตั้งคำถามว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะเสียสมบัติล้ำค่าที่สุดไปจริง ๆ หรือ
แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเหมือนพลิกฝ่ามือครับ การจากไปของอมอริม และการก้าวเข้ามาของไมเคิลแคริก ได้จุดประกายไฟในตัวไมนูให้ลุกโชนอีกครั้ง แคริกไม่ได้มองว่าไมนูไม่พร้อม ตรงกันข้ามครับ เขาใส่ชื่อไมนูลงเป็นตัวจริงทันทีในเกมแรกที่คุมทีม และผลลัพธ์ที่ได้มันช่างหอมหวาน โดยเฉพาะในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ไมนูโชว์ฟอร์มระดับ masterpiece คุมจังหวะแดนกลางได้อย่างโดดเด่น ช่วยให้ยูไนเต็ดต้อนเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ 2-0 จนถูกยกย่องว่า การกลับมาของไมนูเพียงอย่างเดียว ก็คุ้มค่าเกินพอแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือในครั้งนี้ ความร้อนแรงในสนามส่งผลโดยตรงถึงโต๊ะเจรจาครับ ล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนเหี่ยวข่าวสายโอนย้ายชื่อดัง ออกมาคอนเฟิร์มผ่าน X แล้วว่า ตอนนี้เรื่องสัญญาฉบับใหม่ของค็อบบี้ ไมนู ได้กลายเป็นวาระเร่งด่วนระดับ Priority ของสโมสรไปเรียบร้อยแล้ว กลุ่มทุนอินีออสถูกกดดันให้รีบดำเนินการให้จบก่อนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เพราะไม่มีใครอยากเสียมิดฟิลด์ที่เคยพาทีมชาติอังกฤษเข้าชิงยูโร และพายูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพไปอย่างง่ายๆ โดยโรมาโน่ย้ำชัดครับว่า ความเชื่อมั่นที่แคริกมีต่อไมนู คือกุญแจสำคัญที่ทำให้การเจรจานี้กลับมามีความหวังอีกครั้ง จากนี้ไปอีก 4 เดือนข้างหน้า ผลงานในสนามของไมนูจะเป็นตัวกำหนดตัวเลขในสัญญาฉบับใหม่ของเขา แต่มันชัดเจนยิ่งกว่าเดิมครับ ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ในฤดูกาลหน้า สิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำคือการสร้างทีมโดยมีไมนูเป็นศูนย์กลาง เพราะเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ต่อให้อโมริมจะพยายามลดบทบาทเขาแค่ไหน แต่สุดท้ายไมนูก็ยังอยู่โยงกับสโมสรได้นานกว่า และกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้อย่างแท้จริง นี่คือเรื่องราวของเด็กระเบิดที่เกือบถูกเขี่ยทิ้ง แต่กลับมาทวงบัลลังก์คืนได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ สำหรับวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้เพื่อนๆได้มาร่วมคอมเมนต์กันหน่อยครับว่า คุณคิดว่าสัญญาฉบับใหม่ของค็อบบี้ ไมนู ควรมีระยะเวลากี่ปี และค่าเหนื่อยที่เหมาะสมสำหรับเด็กวัย 20 ปี ที่มีอิทธิพลต่อทีมขนาดนี้ ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ดีครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับ แฟนผีแดงทุกคน เกิดอะไรขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากพายุลูกใหญ่พัดผ่านไป การปลดรูเบนอโมริมแบบช็อกโลกหลังแตกหักกับบอร์ดบริหาร วันนี้ความเคลื่อนไหวที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วครับ เมื่อโรเบโต เดแซบี้ตัวเต็งอันดับหนึ่งออกมาเปิดปากพูดถึงข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นครั้งแรก และที่สำคัญ เขาไม่ได้ปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยซะด้วยสิครับ ย้อนกลับไปต้นเดือนนี้ครับ อินีออสตัดสินใจหักดิบปลดอโมริมออกจากตำแหน่ง เหตุผลไม่ใช่แค่เรื่องผลงาน แต่มันคือรอยร้าวที่ประสานไม่ติดกับเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬา ท่ามกลางสูญญากาศนั้น ไมเคิลคาร์ริกนำนานหมายเลข 16 ก้าวขึ้นมาขัดตาทัพ และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คาร์ริกพาปีศาจแดงถล่มซิตี้ไป 2-0 ชนิดที่ว่าแฟนบอลในสนามแทบคลั่ง นี่คือฟอร์มที่ดีที่สุดในรอบหลายปี จนตอนนี้เริ่มมีเสียงเชียร์ให้คาร์ริกคุมถาวรไปเลย แต่คำถามคืออินีออสจะกล้าเสี่ยงอีกครั้ง หรือจะเลือกของจริงที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ชื่อของโรเบโต เดแซบี้ไม่ใช่ชื่อใหม่สำหรับยูไนเต็ดครับ รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเขาเกือบจะได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ตั้งแต่ปี 2024 ก่อนที่สโมสรจะเลือกต่อสัญญากับเอริกเทนฮากในตอนนั้น ทำไมต้องเดแซบี้ เพราะบอร์ดบริหารหลงใหลในแผนการทำทีมเชิงยุทธศาสตร์ของเขาครับ และที่สำคัญที่สุดยูไนเต็ดเข็ดแล้วกับการไปดึงโค้ชนอกลีก ที่ต้องมาเสียเวลาปรับตัว ประสบการณ์กับไบรตันของเขาคือโปรไฟล์ที่สมบูรณ์แบบที่อินีออสกำลังตามหาเพื่อโปรเจกต์ระยะยาว และล่าสุดในการแถลงข่าวก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะพบกับลิเวอร์พูล เดแซบี้ถูกยิงคำถามตรงๆเรื่องแมนยูไนเต็ดครับ ฟังให้ดีนะครับ เขาตอบว่า ตอนนี้ผมมุ่งมั่นกับมาร์กเซเต็มร้อย ผมรักเมืองนี้ รักนักเตะ และรักสโมสรแห่งนี้ ฟังดูเหมือนจะจบใช่ไหมครับ แต่ประโยคต่อมาสิครับ ที่ทำให้แฟนผีต้องหูผึ่ง เขาสำทับว่า ส่วนเรื่องอนาคตเราต้องคุยกันเดือนหน้า ส่วนปีหน้าผมยังไม่รู้ ย้ำนะครับ ผมยังไม่รู้ นี่คือการแง้มประตูบานใหญ่ทิ้งไว้หรือเปล่า ในขณะที่สัญญาของเขากับมาร์กเซเหลืออีกแค่ 18 เดือน และสถานการณ์ในลีกเอิงตอนนี้ เขาก็ตามหลังจ่าฝูงถึง 8 แต้ม แถมเพิ่งตกรอบบอลถ้วยมาสดๆร้อนๆอีกด้วย จริงอยู่ที่มาร์กเซคือเมืองที่คลั่งฟุตบอล แต่การได้เป็นผู้นำในการปฏิวัติโอลด์แทรฟฟอร์ดภายใต้ยุคใหม่ของอินีออส มันคือข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธครับ และสำหรับเดแซบี้ เขาจะปฏิเสธโอกาสทองนี้เป็นครั้งที่สองได้จริงหรือ ช่วงเวลาหลังจากจบฤดูกาลนี้ หรือแม้แต่หลังจบฟุตบอลโลก รายชื่อกุนซือจะถูกกางออกมา และผมเชื่อว่าชื่อของเดแซบี้จะอยู่บนยอดสุดของรายชื่อนั้นอย่างแน่นอน เอาละ เกี่ยวกับประเด็นนี้ ผมมีหนึ่งคำถามที่อยากชวนทุกคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันครับ ระหว่างไมเคิลคาร์ริกที่เข้าใจ DNA ของสโมสร และกำลังทำทีมได้ดี กับโรเบโต เดแซบี้กุนซือจอมแท็กติกที่มีประสบการณ์พรีเมียร์ลีกโชกโชน ถ้าคุณคืออินีออส คุณจะเลือกใครให้เป็นแม่ทัพคนใหม่ เพื่อพายูไนเต็ดกลับสู่ความยิ่งใหญ่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ สถานการณ์ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าเดือดยิ่งกว่าครั้งไหนครับ อนาคตของปีศาจแดงกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ และเสียงของพวกคุณทุกคนมีความหมายครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะลึกข่าววงในแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์ส่งต่อประเด็นร้อนนี้ไปให้เพื่อนๆแฟนผีได้ถกกัน และที่สำคัญที่สุด กด subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนใครเพื่อน และสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ อยากสนับสนุนการทำช่องของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วย สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือจอย เพื่อเข้าสู่คอมมูนิตี้สุดพิเศษของเราได้เลยครับ มีสิทธิพิเศษรอคุณอยู่เพียบ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ